ร้องเพราะจังเลย แล้วทุกคนก็เป็นแบบสไตล์ตัวเองเลยอ่ะ
โอ้โห นะครับ นี่คือ 5 คนจากเดอะสตาร์คนฟ้าคว้าดาวปี8
มีเพลงนี้รู้สึกทำให้รู้สึกเป็นหนึ่งในเดอะสตาร์เลยเนี่ยมายืนตรงนี้ เห็นป่ะเพลง
เฮ้ยเรามาครบ8คนอยู่นะ
จุดนี้อายุเกินยังไงไม่รู้
ครับ
สุดท้ายให้ฝากผลงานกันดีกว่าค่ะ
ใครก็ได้เป็นตัวแทนก็ได้ค่ะ เอาแบบดาวน์โหลดช่องการติดต่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะ
โอเคดาวน์โหลดต้องให้สมายเลยสมาย
โอเคค่ะ ดาวน์โหลดนะคะ
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ครับ
ได้พูดได้เลยพูดได้เลยค่ะ
ก็ดาวน์โหลดนะคะ ดอกจัน 1235009 แล้วกดโทรออกนะคะ มีเพลงของ The Star 8ทุกๆเพลงอยู่ในนั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมโหลดทุกคนเลยนะคะ แล้วถ้า
กล้องนู้นนะ
ค่ะ อย่าลืมโหลดให้ครบทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ อย่าเข้าโฟร์แชร์นะคะ
เดี๋ยวขอย้ำเบอร์โหลดหน่อยได้ไหมคะ ย้ำเบอร์โหลดอีกรอบหนึ่ง
ดอกจัน 1235009
ด้วยนะคะ
แล้วสามารถติดต่อได้ทางไหนคะบอกว่าไปดู Update ผลงานอะไรอย่างเงี้ยของ The Star
อัปเดตผลงานมีอะไรครับ
อัปเดตผลงานก็ www.facebook.com/xchannel ค่ะ แล้วก็ทาง www.gmember.com ค่ะ จะมีตารางอัปเดตแล้วก็ผลงานอัปเดตของพวกเราทั้งหมดเลยค่ะ
สำหรับพวกภาพและเสียงนะคะที่เป็น MV ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปล่อยออกมา 2 เพลงแล้วคือเพลงพี่โดมและของแกงส้ม ถ้าอยากติดตามแบบสดๆ แบบ HD แล้วก็เข้าได้ที่ www.youtube.com/exactchannel ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้อัลบั้มของเราก็ออกแล้วนะครับ ทั้งซีดีแล้วก็ดีวีดีคาราโอเกะนะครับ ก็ขอฝากด้วยครับ
โอ้โหแทนมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ยังไงก็ฝากพวกเราทั้ง8คนด้วยแล้วกันเพราะว่านี่ก็เป็นอัลบั้มแรกของพวกเรานะครับแล้วก็เพลงแต่ละเพลงเนี่ยเป็นแนวตัวเองทั้งนั้นเลยคิดว่าถ้าซื้ออัลบั้มไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับยังไงก็อุดหนุนกันด้วยนะครับ
ครับยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ The Star 8นะครับคิดว่าวงการบันเทิงไทยเราคงจะได้เห็นหน้าของทั้ง 5 คนเนี่ยอีกยาวๆแน่ๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะครับลาไปพร้อมกับน้องๆ The Star นี่แหละวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ